สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทฮอโต้นะคะ วันนี้นะคะมีรถเก๋งนะคะ เป็นตัวซีดานมารีวิวให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Honda Civic FC นะคะ 1.8 EL นะ ได้รถปี 2020 ราคาอยู่ที่ 569,000 บาท ลูกค้าประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%เนาะเดี๋ยวเรานะคะมาดูรายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันก่อนเลย ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังด้านหน้าของเขานะคะ ได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีเทา รายละเอียดด้านข้างตัวรถนะคะนี่เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ บอดี้เดิมทั้งคันเลยนะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานเลย กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว มือเปิดของเขานะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะ คันนี้ได้เป็นโทนสีดำตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังค่ะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้า ตรงแผงประตูนะคะ กระจกปรับลงออโต้บานหน้านะคะสองบานหลังจะปรับแบบ manual แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะนี่ได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ พวงมาลัยนะ ได้เป็นแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะ แล้วก็มี cruise control ให้ด้วย เลขไมล์ของเขาวิ่งไปอยู่ที่ 130,000 กับอีก 200 กับ 93 กิโล หน้าจอนะคะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธแล้วก็ Apple CarPlay ได้เนาะแล้วก็แสดงกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แอร์นะคะได้เป็นแบบออโต้นะคะพี่ เกียร์ได้เป็นแบบออโต้เช่นเดียวกันนะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เป็นที่เรียบร้อย คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนแม้แต่อย่างใดเลยนะคะ นี่ภายในนะสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะเดิมๆเลย ใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนี่เดิมๆเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของรอยเมกอาร์ตเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่สวยๆเลย สวยๆเลยนะคะคันนี้หากพี่ๆท่านไหนที่หาอยู่นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะนี่ตัวเบาะก็ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกัน รอยแต้มสีเดิมจากโรงงานนะ หัวน็อตเดิมๆเลย หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่ สวยมากๆเลยนะพี่คันนี้ป้ายแดงเปิดตัว 900,000 กว่าเลยนะ พอเป็นมือสองก็หายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ราคาเหลือแค่ 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไฟท้ายนะคะได้เป็นแบบ LED นะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้ 2 จุด กล้องหลังติดตัวรถมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลย กว้างเลยแหละนะคะคันนี้เก็บของได้เยอะมาก อุปกรณ์นะแม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเลย แล้วก็รอยซีลทางมะพร้าวเดิมจากโรงงานนะคะ นี่สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้านี่ รอยแต้มสีเดิมจากโรงงานนะกล้องหลังติดตัวรถ ก็มาดูโครงสร้างรถฝั่งนี้กันต่อนะคะเหลี่ยมสันคมชัดเช่นเดียวกันนะ รถไม่มีชนหนักมาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้า รถไม่มีชนหนักมาทั้งสองฝั่งเลย มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้ ได้เป็นเบาะเช่นเดียวกันนะ ตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะถาดรองเท้ามีไปให้เรียบร้อยนะ นี่พื้นที่ด้านหลังของเขาซีวิคค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็ นี่น็อตใสๆเลย รอยแต้มสียังอยู่นะคะ ในส่วนของนี่ ตะเข็บ เม็ดอาร์ตเดิม มาดูในส่วนของ ฝั่งคนนั่งกันต่อ ตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ นี่ สวยๆเลยนะ หัวน็อตนี่เดิม นี่ สวยมากๆเลยคันนี้นะคะพี่ๆผ่อนเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ นี่ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 2.79% นะคะ มีกล้อง เลนวอชมาให้ด้วย นี่คันนี้นะ สวยมากๆคันนี้เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ รายละเอียดของห้องเครื่องนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ สภาพห้องเครื่องสะอาดแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะ ลูกค้ารอยแต้มสีเดิมจากโรงงานนะ หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีรอยไขเลยนะคะ ลูกค้านี่ทั้งสองฝั่งเลยนะคานด้านหน้านะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลยนี่ดูภาพ สวยๆเลยนะคันนี้นะคะพี่ๆย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ได้เป็น Honda Civic FC นะคะ 1.8 EL นะ ได้รถปี 2020 คันนี้ไมล์วิ่งไปอยู่ที่ 130,000 กิโล ราคาเพียง 569,000 บาท ลูกค้าประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทุก 77 จังหวัดเลยนะคะ หากใครสนใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ